EP นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับการที่ผมจะมาทำท่า pop shove it ครับคุณผู้ชม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องถาจอห์นสันและนี่คือรายการอยากเป็นเด็กบอร์ด EP ที่ 47 ให้คุณผู้ชม EP นี้นะครับคุณผู้ชมครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับการที่ผมจะมาทำท่า pop shove it ครับคุณผู้ชมครั้งที่แล้วนะครับผมที่ผมเคยทำคลิปฝึกสอนท่า pop shove it ไปตอนนั้นผมบอกตามตรงว่าผมยังเตะมันไม่ได้เลยเตะได้น่าเกลียดมากแต่แบบทะเลนมาสอนอะไรเงี้ยนะครับคุณผู้ชมครับบอกตามตรงว่าตอนนั้นอ่ะคือเตะเป็นร้อยลงแค่ 2-3 ทีนะครับคุณผู้ชมแต่ปัจจุบันตอนนี้ผมเริ่มเตะบ่อยๆเข้าเริ่มรู้จังหวะแล้วนะครับว่ามันจะต้องวางขาประมาณไหนและต้องเคลียร์แผ่นยังไงอะไรยังไงมันถึงจะทำให้ pop shove it มันลงได้ง่ายขึ้นเว้ยท่า pop shove it คืออะไรเรามาดูนะครับอันนี้คือกรณีที่ขาขวานำนะครับคุณผู้ชมเราจะต้องวางขาแบบนี้ครับพอเราวางขาแบบนี้ปุ๊บเราจะต้องใช้ขาหลังนะครับคุณผู้ชมครับเคลียร์ไปด้านหลังเพื่อที่แผ่นมันจะได้หมุนตวัดมาด้านหน้ามันจะเป็นท่าที่ตรงข้ามกับ front pop shove it นะ front pop shove it คือเราเคลียร์แผ่นไปด้านหน้าเพื่อที่แผ่นมันจะหมุนไปด้านหลังซึ่งท่านี้นะครับผมมันจะเรียกด้วยกันทั้งหมด2แบบมันจะมี shove it กับ pop shove it shove it มันเป็นการเคลียร์แผ่นที่แบบว่ามันไม่ได้ป๊อปมันจะเร็วๆไงคุณผู้ชม นะครับแต่ถ้าเป็น pop shove it เราจะต้องกระแทกแผ่นลงไปให้มันป๊อปขึ้น อย่างนี้นะครับผมมันจะต่างกันแค่เล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำให้ดูทั้ง2แบบเลยนะครับแล้วก็จะมาบอกเทคนิค นะครับผมเรียกเทคนิคได้ไหม มันก็ยังไม่เทพมากแล้วเรียกเทคนิคกันละกัน ถ้าสอนผิดอะไรผิดไม่ตรงกับอาจารย์ท่านอื่นก็ขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นจากที่ผมได้ฝึกมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆแล้วก็ถามคนนู้นบ้างถามคนนี้บ้างนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในท่านี้ให้ฟังกันนะครับผมลืมภาพคลิปเก่าให้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ เฮ้ยเริ่มรู้ทริคแล้วต้องสะบัดแรงๆเว้ย ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือกรณีขวานำนะนี่ผมจะวางขามานี่ที่ผมวางนะขาหน้าผมจะอยู่ประมาณตรงน็อตเนี้ย ส่วนขาหลังอ่ะผมจะยืนให้ช่วงนิ้วเท้าเราไปจ่ออยู่ตรงนี้ครับเวลาพอนั้นเวลาเพื่อนๆจะเตะท่า shove it อ่ะเพื่อนๆก็แค่เคลียร์ขาหลังอ่ะ ไปด้านหลังเว้ยแล้วเพื่อนๆก็โดดมาข้างหน้านิดเดียวมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ เห็นไหมเราจะต้องฝึกเคลียร์ไปด้านหลังแล้วก็เอาขาหน้าเราไปรอจับ เห็นไหม เคลียร์ไปด้านหลังขาหน้ารอจับ เนี่ยแค่นี้มันก็หมุนแล้วเว้ยคือเรายังไม่ต้องถึงขั้นป๊อปนะครับเพื่อนๆครับคือป๊อปอ่ะผมบอกตามตรงว่ามันยากกว่านะครับมันจะแบบว่าทำให้จังหวะเรางงนะครับผมเราแค่เคลียร์แล้วก็เอาขาหน้าไปรอรับก่อนนะครับเคลียร์ นะฮะ เคลียร์แค่นี้เดียวเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องย่อขาอะไรเยอะก็ได้แค่แบบเคลียร์ขาหลังไปด้านหลังก็ ขาหน้ารอรับอะไรประมาณนี้ก่อนนะครับผมเอาให้เรารู้จังหวะก่อนว่าเฮ้ยมันจะต้องจังหวะประมาณไหนถึงจะเตะได้นะครับขาหน้าเราอย่าวางขึ้นมาเยอะนะครับเพื่อนๆถ้าขาหน้าเราวางขึ้นมาเยอะ แผ่นมันจะไม่ตรงกับเรานะครับเราพยายามวางขาหน้า เยื้องไปข้างหลังนิดนึง เยื้องไปข้างหลังในลักษณะนี้นะฮะ อย่าวางเกินขาหน้าขึ้นแผ่นมาวางในลักษณะมานี้แล้วเราก็เอาขาหลังวางเยื้องขึ้นไปแล้วก็เคลียร์ แล้วก็เอาขาหน้าจับนะครับผมแล้วก็การยืนต้องพูดถึงการยืนด้วย การยืนนะครับผมจะไม่ยืนตัวตรงแบบว่าขนานไปกับแผ่นอย่างนี้นะผมจะยืนบิดมานิดหนึ่ง ประมาณ20องศา นะฮะ
เฉียงเฉียง
ยืนเฉียงนิดหนึ่งเฉียงตามขาหน้าเราขาหน้าเราชี้ไปทางไหนตัวเราก็ ยืนเฉียงไปตรงนั้น นะครับผมแต่หน้าเราพยายามมองงี้ไว้แล้วเราก็เขี่ย เห็นไหมฮะ ผมจะไม่ยืนตรงแบบนี้ถ้ายืนตรงเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันยากนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนถนัดนะแต่เทคนิคของผมก็คือผมจะยืนเฉียงนิดหนึ่งพอเราทำอย่างเงี้ยครบ10ครั้งปุ๊บโดยที่แบบว่าเฮ้ยเราเริ่มจับได้แล้วพอนั่นเราก็ลองกั้นใจเลยครับเอาขาหลังเราขึ้นไปตามเหยียบเลยครับ อะไรประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเรายังไม่ต้องทำสูงครับเอาแค่ เขี่ยให้มันรู้จังหวะก่อนนะฮะเขี่ยขึ้นไปแล้วก็เหยียบ เห็นไหมฮะ เนี่ย ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเราแค่กล้าเหยียบครับช่วงแรกยังไงมันก็ล้มครับไม่เชื่อลองกลับไปดูคลิปเก่าผมได้ครับอันนั้นล้มกระจายเลยเตะจังหวะก็ผิดอะไรมั่วหมดเลยครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าคลิปนี้ก็คือเหมือนให้เพื่อนๆลองเปรียบเทียบดูว่าถ้าเราฝึกบ่อยๆอ่ะมันก็จะจับจุดเท้าได้ง่ายขึ้นนะครับผมมันจะสามารถที่จะเตะได้ลองใหม่นะขาหลังเขี่ยไปด้านหลังพร้อมกับตัวโดดไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ยืนในลักษณะเฉียงประมาณนี้นะครับ เขี่ยไป นะ พยายาม ก้าวขาทั้งสองข้างไปเหยียบพร้อมกันให้ได้ นะ เขี่ย เหยียบ นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเหยียบได้เว้ยอันนี้คือท่า shove it นะต่อไปครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนท่า pop shove it Pop shove it ลักษณะคล้ายๆกับ shove it ทุกประการเลยเว้ยแต่ว่าเราจะต้องเพิ่มแรงที่ขาหลังไปเราจะไม่ใช่แค่เขี่ยธรรมดาเราจะต้องป๊อปแล้วก็ตวัดไปด้านหลังด้วยซึ่งท่านี้มันก็ต้องอาศัยความชำนาญจากที่เราทำ shove it บ่อยๆนะครับผมพอป๊อปปุ๊บเราก็ฝึกจับขาหน้าก่อนเหมือนเดิมเลยครับป๊อป แน่อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ป๊อปให้แผ่นมันลอยขึ้น และขาหน้าเราก็ไปรอรับพอเราทำงี้ครบ10ครั้งเหมือนเดิมเราก็กั้นใจเอาขาหลังโดดขึ้นตามเหยียบเลยท่านี้มันจะเหวอกว่าเสี่ยงล้มนะครับเพื่อนๆแนะนำว่าทำ shove it ให้คล่องก่อน อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
มืดอ่ะ
อุ้ยช็อกอยู่นะเมื่อกี้
ไวไปหน่อย
จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การฝึกของเราด้วยถ้าเรายิ่งฝึกบ่อยมันก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งที่ง่ายมากๆเลยนะครับบางคนถามว่าระหว่างท่า pop shove it กับท่า ollie อันไหนง่ายกว่ากันครับพี่ถาคืออยากจะบอกว่ามันแล้วแต่คนบางคนเขาอาจจะถนัดเขี่ยบางคนเขาอาจจะถนัดแป๊กและปาดอะไรเงี้ยมันความยากง่ายมันก็พอๆกันแหละถ้าเรายิ่งฝึกท่าไหนบ่อยท่านั้นมันจะง่ายไปเองนะครับผมโอเคคุณผู้ชมก็หลังจากที่เราฝึกอยู่กับที่ได้แล้วฮะต่อไปเราก็ต้องมาทำแบบไหลต่อนะครับเพราะว่าสเก็ตบอร์ดการที่เราจะเล่นท่าอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ไหลมันก็เท่านั้นแหละนะฮะเราต้องมาฝึกแบบไหลด้วยนะครับผมซึ่งเวลาเราจะไหลเนี่ยเทคนิคของผมนะผมจะยืนเยื้องตัวเหมือนเดิมเลยผมจะยืนเยื้องไปแบบ ประมาณนี้นะครับผมจะยืนเยื้องไปอย่างนี้แล้วเวลาโดดไปอ่ะผมจะไม่ได้โดดตรงๆเว้ยผมจะโดดดักไปข้างหน้าดักไปข้างหน้าในลักษณะเฉียงนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะฮะเอาแบบ shove it ก่อนนะ พยายามมองเฉียงๆไว้นะครับเพื่อนๆมองเฉียงๆไว้แล้วเราก็โดดไปเฉียงๆ เห็นไหมครับ Last time จะขอแถมหน่อยเคยเห็น pop shove it กระต่ายขาเดียวบอก
ขาเดียววะล่ะ ขาเดียววะ
ทำไมคนอื่นทำมันง่ายจังวะนี่แหละครับผม pop shove it กระต่ายขาเดียวขาเดียวกลับบ้านโอ้ยเจ็บ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมพอเราเคลื่อนที่ได้แล้วเราก็สามารถที่จะเอาท่า pop shove it หรือว่า shove it เนี่ยไปเล่นกับพวกอุปกรณ์ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น pop shove it แล้วก็ขึ้น 50 หรือว่า 50 ไปแล้วก็ pop shove it เอาอะไรประมาณนี้นะครับผมหรือว่าจะทำท่า shove it ขึ้นพื้นที่ต่างระดับแล้วก็ shove it ลงอะไรประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะโชว์สักลายอย่างนี้แล้วกันไม่รู้ว่าจะกี่ take นะครับคุณผู้ชม <laughs> ไปรอดูเลยครับไป
โคตรแอกอะ เป็นแหลก
ลองแบบว่า shove it ขึ้นแล้วก็ shove it ลงมา เฮ้ย
ทำได้ก็ทำ
เกินอ่ะมาดิ
<laughs> หนูว่าจะชบอิดลงไง
เอาจริงวะ ในหัวก็คิดงั้นแหละ ตั้งขาไม่ทันจริงวะ
ไม่ทัน
<laughs> เฮ้ยแต่ว่า มันเห็นเนินตรงนั้นมันอยากเล่นอ่ะ ขอไปตรงนู้นอันได้ปะ shove it ลงสวยๆถ้าพอจบปิดคลิปนอนหลับฝันดี
ไม่เจ็บอ่ะ
ถ้าเจ็บก็พักไปเดือนนึงผมก็มาเจอกับอุปสรรคอันกว้างใหญ่ใหญ่หลวงของผมแล้วนะครับนี่ เป็นพื้นที่ต่างระดับนะครับคุณผู้ชมความสูงก็ ประมาณสเก็ตบอร์ด1แผ่นนะครับผมเดี๋ยวผมอ่ะจะทำการ ollie ขึ้นไปปั๊บแล้วก็ไป pop shove it ลงฝั่งนู้นนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะสามารถทำได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็เหมือนเดิมปิดคลิปฝันดีจบปิ๊งนะฮะกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยเดี๋ยวให้ตากล้องไปรอเก็บภาพสวยๆฝั่งนู้นดีกว่าไป
อุ้ย
เกือบได้นะ
เย้
เมื่อกี้อยากจะบอกว่ายามไล่พอดี
จริงเหรอ
ยามฝั่งนู้นขอไล่พอดี <laughs> อุ้ยเตะลงพอดีเลยเมื่อกี้กะแบบมาถ้าลงก็ลงถ้าไม่ลงก็พออะไรเงี้ยเชี่ยลงด้วยสัตว์ <laughs> เฟี้ยวเลย โอเคครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่กำลังฝึกท่า Pop shove it อยู่หรือว่า shove it อยู่นะครับคุณผู้ชมครับเหมือนเดิมครับเพื่อนๆถ้าเรายิ่งฝึกบ่อยๆฝึกเรื่อยๆยังไงสักวันเราก็ต้องทำมันเก่งขึ้นเนียนขึ้นสวยขึ้นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับถ้าไม่เชื่อผมก็กลับไปดูคลิปเก่าๆได้ <laughs> นะครับผมคือแต่ก่อนนะผมไม่ได้เล่นแบบว่าคล่องตัวประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมก็มันเกิดจากที่ FC หลายๆคนนะเรียกร้องกันเข้ามาเยอะๆเข้ามันก็เลยทำให้ผมมีพลังไฟมากขึ้นผมก็เลยต้องมาฝึกมาฝึกมาฝึกเพื่อที่จะได้มาทำคลิปแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับผมก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนด้วยทำให้ผมมีวันนี้แล้วก็สามารถที่ทำให้ผม <laughs> เล่นสเก็ตเก่งขึ้นด้วยนะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะขอบคุณมากครับผมโอเคก็เหมือนเดิมครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องถาจอห์นสันลงคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์กลุ่มใน Facebook ก็มีอยากเป็นเด็กบอร์ด TJS และสุดท้ายนี้ขอฝากร้านนิดหนึ่งถ้าใครอยากได้กางเกงสวยๆแบบนี้ พาม นะ เฟี้ยวนะครับผมก็ต้องร้านนี้เลยส่ง .mt_official นะครับเป็นร้าน IG ของผมกับพี่เมย์นะมีตั้งแต่กางเกงเอวเล็กจนถึงเอวใหญ่ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้หมดนะครับผมก็แวะเข้าไปอุดหนุนกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ถาจอห์นสันขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้ะ แล้วเจอกัน